เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาริสสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีชนิดเม็ดและชนิดแคปซูล คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 กาแฟมอคโคนาทรีโอเอสเปรสโซฉลาดซื้อฉลาดสวยด้วยอารอน
แปะตีฟองให้เชอรี่หน่อยสิ
ได้สิจ้า นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
แปะทำไรอะ
ว่าตีฟอง
ตลกจังเลย
เชอรี่ นี่ลือกระชากอะดูที่ติดมือบ้างวะบอกว่า
เดี๋ยวแปะก็ช่วยเชอรี่ซักผ้านะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวแปะซักอันนี้นะสีชมพูให้เป็นสีเหลืองนะ
อะละ
แล้วซัก สีบางแยงให้เป็นสีม่วง
อ่าฮะ
ซักสีชมพูเรียบๆให้เป็นลายดอก
โอ้โห นี่มึงทำได้ไหมมึงทำได้มึงทำเลยไป คงบ้าอะไรซักสีชมพูให้เป็นสีเหลือง
เยอะๆเลย
เร็วๆๆนี่การจะซักผ้านะซักธรรมดาไม่ได้นะมันต้องมีตั๊กด้วย
ทำไม อะไรซักผ้ามันต้องมีตั๊ก
ลีลาไง
ยังไงแปะบอกว่าเวลาซักผ้าจะให้สนุกมันต้องมีท่าหรอ
ใช่ใช่ใช่ต้องเต้นต้องเต้นด้วย
เต้นยังไงอะ
นะอ่ะเตรียมตัวนะไหนลือลองเต้นให้มันมีลีลาหน่อย
ลีลา
แหม่ เชอรี่นี่ตลกจริงๆเลย
อะไรตีเขาทำไมล่ะ
เอ๊ะว่าเราชอบเลยจริงๆเลย
อะไร
ชื่อแป๊ะก็พอแล้วยังตีดังแป๊ะอีก อ้าว
อ่ะเต้นยังไงล่ะ
เดี๋ยวเต้นตามอัวกันแล้วกัน
จ้า
3 4 เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยลืมมาหลอกให้อ้วซักผ้าให้หรือใช่ไหมฮะเอาไปเลยเอาเสื้อผ้าของลือออกไปเอาไปแล้วก็เอาจ่ายค่าผงซักฟอกอ้วมาด้วย
โอ้โหขึ้นเสียงอะไร
เอาอีกแล้ว นี่ลือทำอะไรอ้ว
เมื่อกี้ยังช่วยเชอรี่อยู่เลยอะไรขึ้นเสียงทำไมอ่ะ
แล้วลืมมาหลอกใช้อ้วไม่ได้ไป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 ก่อนไปก่อน เดี๋ยวอ้วตามไป
ตามไปนะ
เออไปเลยไอ้ที่เหลือเดี๋ยวอ้วเก็บเอง
กลัวเมียเหรอ
อ้าวสภาพนี้จำต้องตอบอีกเหรอ
ไปก็ได้ไม่มีอะไรหรอกเจ๊ไปก่อนนะ
ไปเลยระวังล็อกช่องอ้าว โอ้ยจ๋า
มึงทำอะไรอะกากะ
โอ้ก็
นั่ง
โอ้เขามาหลอกให้อ้วซักผ้าให้
อยากคิดนะว่าฉัน ไม่รู้ แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นแมวแล้ว
ลิ้นไก่
มันต้องมาตลกเลยนะ
โอ้ยอุ้ยแหม ใจเย็นๆนะมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะอ้วไม่ได้มีอะไรกับเขาเลย
แน่ใจนะ
แน่ใจ
อยากคิดนะว่าไม่รู้ว่าไม่เยอะเองอ่ะไม่มีเมียน้อยหรอกกากะ
กา โอ้ยอะไรไปไหนอะ
ไปเลย ไปซักผ้า
ใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ไล่นะ
เดี๋ยว
อะไรวะ
ขอแป๊บ
เดี๋ยวอะไร
แป๊บเดียว
อะไรโอ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวก่อนลืมมาดึงว่าทำไม
ก็ดึงจะมาถามเรื่องบางอย่างแค่นั้นเอง
เรื่องอะไร
ก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้มีคนในเมืองเข้ามาแถวนี้จริงหรือเปล่า
โอ้เห็นนะ มีอยู่คงหนึ่งนะอยู่ที่บ้างตาพร้อมอ่ะนะ
บ้านตาพร้อม
อ้าว
ไม่รู้มาทำไมที่นี่ก็ไม่มีที่เที่ยว
เดี๋ยวมาอยู่บ้านตาพร้อม
เดี๋ยว ขับไปคลองเดี๋ยวว่าคุยธุระกัน
อย่านานนะ
กากะ
อันนี้ผู้ใหญ่
ฮะ
กาแฟยังไม่ได้กินเลยกาแฟดีๆ
แม่พูดถึงกาแฟหน้าลือนี่เหมือนเม็ดกาแฟเหมือนกันนะเนี่ย
วาง
คนหน้าร้อนๆเลย
เท่าไหร่จ้าเท่าไหร่
20ค่ะ
ไม่น้ำหนักเธอนะเท่าไหร่
แหมช่าง
นี่
ยังไงผู้ใหญ่
ตาพร้อมมีคนมาอยู่ในหมู่บ้านทำไมเขาไม่แจ้งฉันจะเป็นผู้ใหญ่บ้านไอ้ทำอย่างนี้มันไม่ถูกใช่ไหม
ก็ไม่ถูกสิ
มันต้องแจ้งกันมันต้องบอกกันอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปบ้าน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปกินกาแฟให้หมดก่อน
อ๋อใช่สินะสั่งกาแฟมาแล้วกาแฟวันนี้แกจะเลี้ยงเหรอ
ใช่ฉันเลี้ยงแต่ผู้ใหญ่จ่ายนะ
แน่ไง
ไม่ต้องกินก็ได้
ทำไม
เพราะของฉันเนี่ยไอ้แปะกินหมดแล้วแหละ
กาแฟ อร่อยจริงๆเลย
นี่ทะเลาะกับเมียซะเสียงเสียงแห้งเลยดิ
ไม่ใช่ว่าอกน้อง
งั้นเดี๋ยวจะกินกาแฟที่จะไปบ้านนะพร้อม
กาแฟไปถ้วย
นี่เขาเรียกอะไรนะ
ปลาต้นโจ
ฮะ
ปลาต้องโก
ปลาท่องโก
ปลาท่องโก
แม่มันโง่จริงๆนะขนาดโกมันยังท่องเลย ปลาต้องโก
ท่องโก
ร้อนไหมเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปบ้านเราพร้อมกัน
หนูพิมพ์
เป็นไงเมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหม
หลับอะมันก็หลับสบายอยู่หรอกอุ้ยแต่ว่าตอนเช้านี่นะฉันเจอพวกถ้ำมองโรคจิตด้วยอะ
มีด้วยเหรอ
มี
นั่นน่ะสิมีด้วยเหรอ
มี
ตายแล้วนี่อยู่มาเป็น20 ปีไม่เคยเจอพวกถ้ำมองเลยนี่เขามาวันเดียวมีบุญนะแม่เนาะ
ดูหน้าตาตัวเองก่อนสิว่าแต่ว่าจริงๆนะฉันเจอพวกโรคจิตจริงๆนะตอนนั้นนะฉันเข้าไปในห้องน้ำใช่ไหม
ไม่มีดีแล้ว
แต่ว่าฉันยังไม่ได้ถอดเสื้อผ้านะอย่าคิดลามก
อ๋อรู้แล้ว
ฉันนะก็เห็นรูที่สังกะสีอ่ะฉันก็แบบเห็นลูกตาอะไรไม่รู้ตาใหญ่ๆมากเลยอ่ะฉันก็ส่องเข้าไปดูเฮ้ยฉันก็เลยเจาะรูเพิ่ม
เฮ้ย
บ้าเหรอ
ไปเจาะทำไมอ่ะ
ก็ฉันอยากดูว่าใครมาแอบดูฉันหลังจากนั้นนะฉันก็ดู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 เฮ้ยตามันพองโตมากเลยฉันตกใจแล้วอ้าว ฉันก็เลยหยิบแปรงสีฟันมาจิ้ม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 ไปที่ตาแล้วมันก็ร้องโอ๊ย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 เลยอ่ะ
โอ้ยแหมจริงๆนะอยากให้รู้นะไอ้คนที่แอบมองเป็นใคร
ใช่
มันจะแพ่นเข้ามานะแยกใช่
ฉันว่าไม่ยากหรอกแม่ไอคนที่มาแอบดูเป็นท่ามองนี่นะมันจะต้องเจ็บตาเพราะมันโดนแปรงสีฟันทิ่มตาไงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ข้างไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ในหมู่บ้านนะ
ข้างซ้ายหรือข้างขวา
อะไร
แต่พร้อม
จะไปธุระ
เฮ้ย
เดี๋ยว ใส่แว่นทำไม
ถามทำไมก็อยากเท่มั้งเห็นเขาใส่เท่เราก็อยากเท่มั้งไง
อันนี้
อะไร
แต่ไหนแต่ไรแกไม่เคยอยากเท่เลยนะ
เนี่ยจะทำมาหากินเสียเวลาทำมาหากิน
นั่นแหละ
โอ้โห
แบบรู้สึกจะมีพิรุษนะแกไม่เคยโมโหขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
พิรุธอะไร
ไม่น่าจะใส่แว่นทำไม
ใส่แว่นมันแปลกตรงไหนคนใส่แว่น
ก็แกไม่เคยใส่นี่
ใส่กันอะไรเนี่ยฮะ
อะไร
ก็แหมแว่นกันแดดแดดมันแทงตา
แดดแทงหรือแปลงทิ่ม ฮะ ยังไงเนี่ย
แดดแทงตานะ
ถอดเลยถอดเลยดีกว่าโอ้โห
ฮะ
ไปแอบดูเขาทำไม
ใช่
แกแน่เลยใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวก็เนี่ยหลักฐานอยู่
ฉันจะได้ทิ่มตา
โทษคืออย่างงี้ไอ้ที่ฉันแอบดูเนี่ยฉันนึกว่าไม่มีคนอยู่
นั่นน่ะ
ก็เลยแอบดู พอดีเขาเข้าไปพอดีไง ผมไม่เสียหายหรอก เห็นหน่อยเดียว
โอ้
เอ้ยจริงๆพอเห็นหน่อยเดียว
ไอ้หน่อยเดียวที่เห็นน่ะเห็นหมดแล้ว
โอ้ยดีนะว่าฉันเอาเข้าไปไม่หมดอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ มีขยักไว้ด้วยเหรอ
พูดถึงอะไรกันเนี่ยฮะ
ก็จะ
เอาเสื้อผ้าผ้าขนหนูเข้าไปไม่หมด
อ๋อ เสียนิสัยจริงๆเลย
โอ้จะ ขอโทษด้วยขอโทษด้วย ทีหลัง
ไม่รู้อ่ะฉันไม่ยอมแล้วฉันไม่อยู่ที่นี่แล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีหลังฉันจะแอบดูไม่ให้ใครรู้แล้ว
เฮ้ยทีหลังอยากดูบอก มาดูฉันนี่ เดี๋ยวจะแก้ให้ดู
โอ้ให้ดูแก โอ้ยเคยดูแล้วดูไม่ได้
ไม่มีรู้ดู
จะอ้วก
โอ้
พ่อนี่
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่มดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ทิ้งผงสำเร็จรูปตาบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ราคาย่อมเยาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ ยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวบำรุงโลหิต เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
แต่พร้อม ว่ายังไงเดี๋ยวนี้อ้าว โอ้ เธอนี่เองใช่ไหมที่เป็นผู้หญิงมาจากบางกอกอะฮะ
โอ๊ยไม่ใช่ฉันอยู่นี่มา20 ปีแล้ว
เฮ้ยเขาถามฉัน
ถามเขานี่
พ่อพี่ใหญ่ใจอย่าเพิ่งนั่งก่อนจ้านั่งก่อน
มา
ได้เลยจ้า
ไม่ใช่
อะไรเนี่ย
ใหญ่ก็นะ
ก็บอกให้นั่งก็นั่ง
เลย
นี่ผู้ใหญ่เขาซื่อ
นี่มาอยู่ที่นี่เหรอจ๊ะ
จ้ะ
แล้วมาอยู่ทำไมที่นี่มันก็แสนจะกันดารเอาจ้ะจะไม่เป็นไรไหนๆก็มาอยู่แล้วนะถ้ามีปัญหาอะไรนะฉันเป็นผู้ใหญ่อยู่ที่นี่จะให้ฉันช่วยเหลืออะไรก็บอกนะจ๊ะ
ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยได้ทุกอย่างมีอยู่อย่างเดียวเรื่องเงินเนี่ยอย่าไปเอ่ยกับเขาเพราะเขากำลังช็อตอยู่
ดีแล้วจ้ะผู้ใหญ่มาก็ดีแล้วคือฉันอยากจะมีเรื่องให้ผู้ใหญ่ช่วยฉันหน่อยจ้ะ
โอ้ไม่ได้แล้วล่ะจ้าจะให้ผู้ใหญ่ช่วยได้ยังไงจ้าฉันน่ะมีแต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่จ้า
เฮ้ย เขาคงมีปัญหาผู้ใหญ่
คือหมายถึงผู้ใหญ่อะช่วยฉันช่วยเหลือฉัน
ช่วยอะไรเดี๋ยวนี้เลยไหมจ๊ะ
เป็นผู้ใหญ่นะเฮ้ยผู้ใหญ่
จะให้ไปช่วยยกของอะไรหรือเปล่ามีอะไรมีปัญหาอะไรจะให้ช่วยล่ะ
ฉันตามหาคนที่อยู่ที่นี่อะจ้ะ
เอ๊ะคนที่อยู่นี่ก็มีหลายคนนะหมาก็มีไม่กี่ตัวเอง นอกนั้นคนหมดเลยจ้า
ตามหาคนมาพักที่นี่
อ๋อเอาตามหาใครละบอกมา
คือฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะรู้แต่ว่าเขาชื่อไม่ใกล้อะ
ชื่อไม่ใกล้ชื่อไม่ใกล้ก็ชื่อ ตรงนี้
ไม่ใช่
โอ้ยคนที่ไหนแล้วชื่อไอ้ตรงนี้มีเหรอ
คือเขาชื่อไกล
อ๋อไม่ใกล้แต่ชื่อไกล
ชื่ออะไรนะ
ชื่อไกล
ตกใจอีกแล้ว ตอนนี้นี่อย่าไปถือไปสา
อ๋อ
ทำไมได้ยินชื่อไม่ได้ก็ตกใจ
สมองไม่ค่อยดี
อ๋อมาตามหาหนูมาตามหาคนชื่อไกลใช่ไหม
ค่ะใช่
ทำไมถ้าถามเขา
ไม่ต้องแล้วนี่แม่วันนี้ไอ้ที่บอกจะให้ฉันไปซื้อของที่ตลาดอะฉันไม่ไปแล้วนะ
ทำไมอะ
มันไกล
เฮ้ย
เขามาอยู่ที่นี่นานหรือยังล่ะ
เขาก็มาอยู่ที่นี่ตั้ง20 ปีแล้วอะค่ะ
20 ปีเอาแล้วก็นี่ไงบ้านตาพร้อมนี่แหละย้ายมาเมื่อ20 ปีก่อนใช่ไหมแก
แต่ว่าฉันย้ายมาเหรอ
อ้าว
ทำไมฉันลืมหมดเลยเนี่ย ฉันเคยย้ายมาใช่ไหม
เอ้า
ฉันชื่ออะไรนะ
ชื่อตะพร้อมนี่เขา
โล่งใจโล่งใจโล่งใจ
เขามาตามหาคนชื่อไกล
ชื่อไกล แต่เดี๋ยวมันแทงด้วยกันไกล เดี๋ยวไปไกลๆ
โอ้ย เหนื่อยเนี่ย
นี่
เอาละ
เดี๋ยวเธอมาตามหาเขาเนี่ยแล้วคนชื่อไกลเนี่ยเขามีความสำคัญอะไรกับเธอ
เขาเป็นคนสำคัญมาก เพราะว่าเขาเป็น
เสียโหมาแล้ว
เสียเหอมาแล้ว
อุ้ยมาเองเลยเหรอ
เสียเหอ
เป็นอะไรลูก
ไม้อะพ่อควงไม้เท้า
พ่อขอโทษลูก
เสียมาเองเลยเหรอครับ
เอ้า
ขนาดมาเอง
ฉันต้องมาเองอะสิ
โอ้ดูสิน่าสงสารเสียไปตามเก็บเงินพวกเงินสวยดูสิไม่ได้หลับไม่นอนหูตาดำเชีย
ที่ฉันต้องมาเองก็เพราะว่าเงินสวยเนี่ย มันถึงฉันโดยไม่ครบจำนวน ฉันเลยอยากจะรู้ว่า มันเป็นเพราะอะไร
พูดจริงๆเลยนะเสียมีมันสมองไหม ฮะ มีสมองบ้างไหมเสียคิดบ้างไหมเสียมาเก็บเงินชาวบ้านทุกวันทุกวันเนี่ยวันละ2-3 เวลาเนี่ยแล้วชาวบ้านที่ไหนจะเอาเงินมาส่งเสีย เสียจะบ้าหรือเปล่าหายบ้า
โอ้โห พูดคำว่าไอ้บ้า มันช่างทิ่มแทงใจเสียเหลือเกิน ลูกพ่อ
ครับ
มันพูดปากดีๆอย่างเงี้ย จัดให้มันสักดอกสิลูก
ผมว่าเอาไป2 ดอกเลยดีกว่า
ดีมากลูก
เสียครับโถเขาพูดไปแค่นี้เองเขาไม่ได้คิดอะไรครับเสียครับทำมันแต่ครับอย่าทำคนอื่น
จัดให้มันลูก
โอเคครับ2 ดอกใช่ไหมครับ นี่ครับ อุ๊ยนี่เป็นรางวัลจากพ่อผมครับ ขอบคุณนะครับนะ
จัดให้2 ดอก
โอ้โห
กระเด็นมานี่
พ่อฝนตก
สองดอกที่พ่อพูดนี่หมายถึง อัดมัน อัดมัน
ดอกนี่แปลว่าอัด
ถูกต้อง
อ๋อทำไมพ่อไม่บอกว่าอัดมันแต่แรกล่ะครับ
โอ้โหซื่อมาก มันเป็นศัพท์ของพวกนักเลงเขาพูดกัน จัดให้มันสักดอกสองดอกเว้ย จัดไป
เดี๋ยวครับ พี่เฮียบครับอย่ามาซ้อมมาตรงนี้เลยครับตรงนี้มันแคบไปซ้อมตรงนู้นดีกว่าครับ
โอ้ยผู้ใหญ่เอ้ย
สองดอก
ไอ้ พ่อครับแต่มัน
ทำยังไงก็ได้ ให้หน้ามันยับแล้วเละเทะกันนี่
โอ้โห แค่นี้ยังเละไม่พออีก
อย่าเลยครับเสียอย่าไปทำหน้ามันผมเพิ่งออกตังค์ให้มันไปทำ baby face มา
โอ้โห
คงจะเฟสนานไปหน่อย
จำไว้ไอ้สับเปลือ แล้วก็ไอ้ผู้ใหญ่
ครับ
ฉันให้เวลาแก2 ชั่วโมงรีบไปหาเงินสวยมาให้ฉันไม่งั้นแล้วก็แกจะต้องโดนอีกหลายดอก
โอ้สิครับว่าจะ
รีบไป ไป เมื่อวานที่แกมาเก็บสวย ร้านไหนวะ ที่มันบิดผิวแก
ร้านนี้ไงครับเสีย
ไป
ไปไหน
คือฉันจะเข้าไป ที่ห้องน้ำจะไปแอบดูก่อนที่เขาจะเข้าห้องน้ำคือ
เฮ้ย อะไรของพ่อเนี่ย
เฉยๆเดี๋ยวงานนี้มีโชว์
โชว์
ลูกหินลูกพ่อ
ครับ
ไหนลองไปโชว์ให้พ่อดูสิ จัดการให้พ่อดูหน่อยสิ
ทำอะไรอ่ะ
ไป
คือ
น้ามีเงินให้พ่อผมไหมครับ
อ๋อคือเงินต้นไม่มีหรอก เอา จัดให้พ่อไปเป็นดอกก็แล้วกัน นะ
อ๋อคือน้าจะให้ดอกพ่อผม
ใช่ใช่ใช่จัด
อ๋อ
ดอกไปก่อน
พี่ครับ จัดให้พ่อผมดอกหนึ่งครับ
เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย นี่ถามจริงๆเนี่ยลูกกูบ้าเลยพวกมึงปัญญาอ่อนเนี่ยฮะ
ก็ลูกหินเขาบอกให้สั่งให้จัดให้สักดอก
ลูกหิน
ครับ
ไอ้ดอกที่ว่าเนี่ยให้อัดมันไม่ใช่มาอัดพ่อ
ก็เมื่อกี้น้าเขาบอกว่า ให้ดอกมาครับให้ดอก
ให้
ไอ้นี่มันดอกเบี้ย
ให้ไปแล้วจ้าให้ไปแล้วจ้า
แต่ที่พ่อพูดนี่หมายถึงว่าอัดมันนะเข้าใจไหมอยู่เฉยๆเดี๋ยวพ่อโชว์เอง ไอ้
ครับ
ถ้าสภาพแบบนี้นะมันต้องแอร์เว้ย
แอร์อะไรหัวหน้า
แอร์อัดไง
ผมว่าใช้ปูดีกว่าครับ
เฮ้ยปูอะไรวะ
ปูอัด
ผมว่าใช้อึดดีกว่าครับ
เฮ้ยอึดอะไรวะ
อึดอัด แต่ผมว่าใช้ถั่วดำดีกว่าครับ
ถั่วดำอะไรวะ
ถั่วดำอัด
โอ้ย
แต่ฉันว่านะ ถ้าหากว่าจะอัดเนี่ยอย่าอัดน้ำเลยเดี๋ยวจะไม่โดน
อัดน้ำไม่โดนเพราะอะไร
ก็น้ำอัดลงเนี่ย